ท่านประธาน ท่านผู้ร่วมการเสวนา ท่านผู้มีเกียรติ ทั้งที่อยู่ออนไซต์ และออนไลน์ ผมรู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้ มาอภิปรายในเรื่องซึ่ง ท้าทายสติปัญญา ในสถานการณ์ที่ มีความเปราะบางอย่างยิ่ง ต่อเสถียรภาพทั้งการเมืองภายในประเทศ และการเมืองระหว่างประเทศนะครับ ก่อนอื่นผมมี disclaimer เล็กๆสักหน่อยก่อนที่จะพูดเรื่องนี้นะครับ ผมเป็น ที่ปรึกษาประจำคณะกรรมาธิการทหารก็จริงอยู่ แต่ผมจุดยืนชัดเจน ผมไม่ปรารถนาให้ ประเทศไทยและประเทศกัมพูชา ใช้มาตรการทางทหาร ตอบโต้ระหว่างกัน เพราะเหตุว่ามันจะก่อให้เกิดความเสียหาย ต่อประชาชนผู้อยู่ตามแนวชายแดนหรืออยู่ใกล้เคียงนะครับ บาดเจ็บล้มตาย ผมมีบ้านอยู่ชายแดนนะครับ ทางด้านจังหวัดศรีสะเกษติดกับปราสาทพระวิหาร ปี 2554 มีการปะทะกัน ที่นั่นนะครับ แล้วก็ เพื่อนบ้านของผมเสียชีวิตไป1คน 10 กว่าปีผ่านมาผมยังไม่ได้คำตอบเลยนะครับว่าเขาเสียชีวิตไปทำไม เพื่ออะไร เราได้ปราสาทพระวิหารมาไหม ไม่ได้ นะครับ อะไรที่เสียไป ความสัมพันธ์ชีวิตร่างกายทรัพย์สิน เรียกคืนไม่ได้เพื่อนามธรรม นิดเดียวเอง อำนาจอธิปไตยและความรักชาติ เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่า วันนี้เป็นโอกาสอันดีนะครับ ที่เราจะพูด ว่ามาตรการใดๆที่ใช้ในการ ปฏิสัมพันธ์ interact engage กับประเทศบ้านในกรณีที่เรามีพิพาท เราต้องใช้มาตรการซึ่ง มีความแม่นยำ ชัดเจน ทันสมัย เป็นสากลอันนี้ต้องขอบคุณท่านศรีนาถครับ ที่ แนะนำเครื่องมือในการดำเนินนโยบายต่างประเทศกับประเทศเพื่อนบ้านที่ แม่นยำทันสมัยและมีความเป็นสากลนะครับ ผมขอเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนนะครับ โอเค ผมขอเล่าให้ฟังก่อนว่า เรามีปัญหาอะไรกับกัมพูชาก่อนนะครับ ความจริงเรื่องที่ระหองระแหงถูกสร้างให้ครุกรุ่นขึ้นมาเรื่อยๆ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ไม่ใช่เพิ่งเกิดเมื่อปีนี้ เมื่อมีการพยายามพูดถึงปัญหาเรื่องเกาะกูดเขตทับซ้อนในทะเล เราก็เริ่มที่จะเบรกประเทศเพื่อนบ้านของเราว่าจะรุกล้ำอำนาจอธิปไตยของเราต่อเพื่อนบ้าน แต่เหตุการณ์ซึ่งมันนำมาซึ่งสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ มันเกิดขึ้นจากการพิพาทกันในพื้นที่ ที่เราเรียกกันว่าช่องบกนะครับอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีห่างจากบ้านผมไปประมาณ 40 กิโลเมตรนะครับทางทิศตะวันออก ที่ตรงนั้น มีขนาด ความยาวที่เรียกว่าลุกล้ำมาประมาณ 100 ถึง 200 เมตรนะครับ เกิดเหตุปะทะเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม มีทหารกัมพูชาเสียชีวิต 1 รายนะครับ หลังจากนั้น ก็เกิดเหตุก็คือฝ่ายไทย วันที่ 7 นะครับ มีการปิดด่าน แต่ก่อนที่จะถึงอันนั้น เราทราบกันดีว่าวันที่ 28 เกิดเหตุ วันที่ 29 ผบ.กองทัพบกของทั้งสองฝ่ายก็ไปคุยกัน และตกลงกันว่าเรื่องเขตแดนจะให้ไปประชุมกันที่ JBC ซึ่งนัดหมายกันที่พนมเปญเมื่อวันที่ 14 มิถุนายนนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นเกิดอะไรขึ้น ก่อนหน้านั้นทางฝ่ายกัมพูชาบอกว่าพื้นที่พิพาท 4 บริเวณก็คือช่องบกที่พิพาทกันที่ปะทะกันกับ 3 ปราสาท 3 หลังที่อยู่ในเขตจังหวัดสุรินทร์จะไม่พูดกันที่ JBC แต่เขาจะ refer case ไปที่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ซึ่งอันนั้นได้ปลุกความรู้สึก กับคนไทยจำนวนมากนะครับ วันที่ 7 มิถุนายน สมช.จึงประชุมและมอบอำนาจให้แม่ทัพ เป็นคนปรับใช้คำนี้ครับ ปรับเวลาเปิดปิดด่าน การปรับเวลามันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมาย นอกจากทำให้ประชาชนซึ่งเคยสัญจรไปมาเนี่ยเกิดความยุ่งยาก คือเวลาในการ operate ด่านมันสั้นลงนะครับ ผมยกตัวอย่างที่ใกล้บ้านผมก็คือที่อำเภอน้ำยืนด่านช่องอานม้า ปกติมันเปิดเป็นด่านชั่วคราว เปิดแค่สัปดาห์ละ2วัน นะครับ คือวันอังคารกับวันพฤหัส เมื่อปรับเวลาก็เหลือแค่วันพฤหัส ครึ่งวันคือจากตอนเช้าถึงเที่ยงเท่านั้นก็ปิดแล้ว เพราะฉะนั้นประชาชนที่เขาจะทำมาค้าขายอยู่แถวนั้นเขาก็ได้รับความลำบากเล็กน้อยนะครับ ทีนี้การปิดด่านอันนั้น มีเป้าหมายอะไร จะเรียกว่าปิดการปรับนั้นมีเป้าหมายอะไร เป้าหมายก็คือต้องการที่จะกดดันให้ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยปรับกำลังทางทหารนะครับ แต่ข้อที่จริงก็คือว่าเมื่อมีการคุยกันในวันที่ 8 นะครับ รองแม่ทัพ ภาคกับรองแม่ทัพบกของฝ่ายกัมพูชาก็เจอกันอีกนะครับ แล้วก็ตกลงกันว่าจะมีการปรับกำลังทหารในบริเวณนั้นให้ออกจากจุดปะทะนะครับ และก็ที่สำคัญ ปรับพื้นที่ที่เรียกว่าคูเหล็กนั้นให้เรียบร้อย ก็มีการถ่ายภาพออกมาโชว์สื่อมวลชนว่าได้มีการดำเนินการเช่นว่านั้นเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าด่านยังคง ปรับเวลาอยู่ยังไม่ได้ปรับให้กลับคืนสู่สภาพปกตินะครับ อันนี้คือความสับสนครั้งแรก สร้างความสับสนให้ใครอย่าว่าแต่ประชาชนอยู่แถวนั้นเลยครับ นายกรัฐมนตรีก็สับสน นายกรัฐมนตรีไปประชุมกับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ แล้วถามว่า มีปัญหาอะไร เจ้าหน้าที่ในท้องถิ่นรายงานว่ามีปัญหาคือฝ่ายกัมพูชาเขาปรับเวลาเหลื่อมกับเราไม่ตรงกัน ท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่า เอ้า ทำไมไม่ไปคุยกันซะล่ะ ผมนั่งฟังวาทะอันนั้นอยู่นะครับ ผมก็ตกใจว่าตกลงที่ประชุมกันวันที่ 7 นี้ท่านนายกได้เข้าหรือไม่ หรือมีใครรายงานท่านหรือไม่ว่ามาตรการในการปิดด่านนั้นนะใช้เพื่ออะไร และทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นี้ อันนี้เป็นจุดบกพร่องเล็กๆ ซึ่งผมคิดว่าฝ่ายกัมพูชามองเห็นและความผิดปกตินะครับ ความผิดปกติอันนั้นทำให้กัมพูชาเริ่มกดดันไทยมากขึ้นว่าด่านเนี่ยมันควรจะเปิดให้เป็นปกติแล้วนะ เพราะว่า เขาได้ตอบสนองด้วยการเปิดปรับกำลังเรียบร้อยแล้ว แต่ด่านก็ยังไม่เป็นปกตินะครับ จนกระทั่ง มีการแอบโทรไปนะครับ การโทรศัพท์นั้น คือโดยทั่วไปก็ทำได้นะครับ แต่โทรศัพท์ที่ถูกลีกออกมาในภายหลังนั้นสำหรับความเห็นของผมแล้ว เราเรียกมันว่าเป็น national embarrassment คือความอับอายขายขี้หน้า ระดับชาติ ซึ่ง แสดงให้เห็นถึงความไร้เดียงสาในทางการเมืองของฝ่ายเราอย่างมากนะครับ หลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับ หลังจากมีการลีกไอ้ conversation นั้นออกมาก็คือ รัฐบาลก็ให้อำนาจกับกองทัพเต็มที่เลยนะครับ ที่จะ ซีลชายแดนตลอดแนวนะครับ จากจังหวัดอุบลถึงจังหวัดตราด ทั้งนั้นที่พื้นที่ปะทะน่ะมันอยู่ในเขตจังหวัดภาคอีสาน แต่พื้นที่ทั้งภาคตะวันออกไปจนถึงชายทะเลก็ได้รับมาตรการนี้กัน และที่สำคัญผมอยากจะเน้น การปิดด่านนี้ อันนี้เรียกว่าปิดเลยนะครับ ตอนหลังมีการพยายามจะใช้ครับ เรียกว่าปิดเพราะว่าผมเห็นคำสั่ง ของแม่ทัพภาค 1 ภาค 2 และกองกำลังบูรพา ก็คือของกองทัพเรือนะครับ ใช้คำว่าห้าม บุคคล ด้วยยานพาหนะผ่านเข้าออก อันนี้คือในความหมายของมัน เขาเรียกว่าปิดครับ ไม่ว่าคุณจะเรียกคำว่ายังไง เขาก็เรียกว่าปิด มันก็สร้างความเดือดร้อนอย่างมากให้กับประชาชนนะครับ พอคลิปอันนี้ออกมามีการปิดด่านตลอดแนว ตอนนี้เราเริ่มไม่ค่อยเข้าใจแล้วนะครับว่าตกลงเราทะเลาะกับกัมพูชาเรื่องอะไร เพราะว่า วาทกรรมคำอธิบายหรือ narrative ผมเรียกอย่างนี้ก็ได้ ในการให้คำอธิบายว่าทำไมเราปิดด่าน ทำไมเรามีมาตรการแบบนี้ออกมา มีไปในสองลักษณะ ซึ่ง ไม่ค่อยชัดเจนและในความเห็นของผม ไม่สอดคล้อง ไม่ตรงเป้าหมาย และออกจะสเปะสปะนะครับ ทางทหาร บอกว่าการ ควบคุมชายแดนอย่างเข้มข้นนี้ เป็นมาตรการทางยุทธวิธีเพื่อกดดันฝ่ายตรงข้าม เพราะมีการตรวจพบว่ามีการปรับกำลังเสริมกำลังเคลื่อนย้ายกำลังเข้ามาประชิดใกล้แนวชายแดน แต่คำอธิบายอีกอย่างหนึ่งที่มา ใกล้ๆกันจริงๆอยู่ใน statement แผ่นเดียวกันเลยครับ บอกว่าเป็นไปเพื่อกดดันกลุ่ม แก๊งคอลเซ็นเตอร์ scam center และ การดำเนินการอะไรต่างๆ ที่เรียกว่า cyber fraud ทั้งหลายนั้นเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันจึงนำมาซึ่ง การใช้มาตรการที่ไม่สอดคล้องกับเป้าหมายความจริงแล้วเป้าหมายไม่ชัดเจนนะครับในความเห็นของผม มันเกิดอะไรขึ้นครับ ประชาชนที่ทำมาหากินอยู่บริเวณชายแดนเนี่ยเกิดความเดือดร้อนนะครับ ประเด็นสำคัญของมันก็คือว่าประเทศไทยเนี่ยค้าขายกับกัมพูชาค่อนข้างจะมากนะครับ เฉพาะพื้นที่บริเวณชายแดน จริงๆแล้วทั้งสองประเทศเนี่ยมูลค่าต่อปีนะครับ เฉลี่ยแล้ว 300,000 ล้าน เป็นตัวเลขที่ไม่น้อยเลยนะครับ 300,000 ล้าน เฉพาะการค้าชายแดนมันประมาณ 60% ของการค้าทั้งหมดก็คือประมาณ 170,000 160,000 170,000 นะครับ อันนี้ตัวเลขที่ผมเอามาให้ดูคือตัวเลขปีที่แล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าพื้นที่ที่มีการค้าขายกันมากคือด่านอันดับหนึ่งเนี่ยคืออรัญญประเทศนะครับ ซึ่งอยู่ห่างไกลจากจุดปะทะมากเลย ไม่เกี่ยวข้องกันนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมีการออกมาตรการเช่นว่านี้เนี่ยมันก็เกิดผลกระทบในทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรงนะครับ ในทางการเมืองระหว่างประเทศแล้วเป็นที่ยอมรับกันได้นะครับว่าการใช้มาตรการทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยเพื่อกดดันคู่พิพาทหลายกรณีเนี่ยเป็นไปได้อย่างยิ่งที่เรียกว่า economic bomb เนี่ยเกิดขึ้นได้ แต่ผมอยากจะเสริมท่านอีกนิดนึง economic bomb ในยุคปัจจุบันเนี่ยมันต้องเป็น smart economic bomb แปลว่าอะไรครับ เป้าหมายต้องชัดเจน การกระทำต้องแม่นยำตรงไปยังที่ที่เราต้องการ มันถึงจะได้ผล แต่การกระทำแบบปิดด่าน across the board ห้ามสินค้าแบบ across the board ห้ามคนข้ามแบบ across the board มันก่อให้เกิดผลกระทบในวงกว้างต่อประชาชนทั่วไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูตัวเลขตอนนี้มีการประเมินแล้วนะ ผมอ้างอิงตัวเลขจากโฆษกรัฐบาลเป็นคนพูดเองนะครับ ว่าถ้าหากเราปิดด่านเนี่ยเราขาดรายได้ต่อวัน 330 ล้านบาททันทีต่อวันเลยนะครับ ถ้าสถานการณ์ยืดเยื้อไปจนถึงสิ้นปีก็คือ 6 เดือน กระทรวงพาณิชย์กรมการค้าต่างประเทศก็ประเมินอีกเช่นกันว่า รายได้ที่จะมาจากการ export ไปจากกัมพูชาเนี่ยประมาณ 60,000 ล้านบาทนะครับ ผลกระทบมันเกิดขึ้นอย่างนี้ได้อย่างไร ประเด็นของมันอยู่ตรงนี้ครับว่าผมไม่ได้เอาตัวเลขรายการสินค้ามาให้ดูนะครับ จริงๆแล้วถ้าจริงๆเป็นข้อมูลที่หาได้ทั่วไปเนี่ยสินค้าที่เราส่งออกไปกัมพูชาส่วนใหญ่นะครับ และเราได้เปรียบดุลการค้าเป็นแสนแสนล้านต่อปีนั้น เป็นสินค้าประเภทฟุ่มเฟือยนะครับ อันดับหนึ่งเลยคืออัญมณี แปลว่าอะไรครับ แปลว่าคนกัมพูชามีสถานะร่ำรวย และไม่ได้พึ่งพิงทางเศรษฐกิจกับประเทศไทย คืออัญมณีเนี่ยหาซื้อที่ไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องซื้อจากไทย แต่เขาซื้อจากไทยก็โอเคอยู่ใกล้กันแล้วของไทยอาจจะมีคุณภาพดีก็ว่าไปแต่ว่าถ้าเกิดปิดแบบนั้นรถมันมาไม่สะดวกก็ไม่ซื้อก็ได้นะครับ เขามีเงินที่จะไปซื้อที่อื่นก็ได้ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเศรษฐกิจกัมพูชาไม่ได้พึ่งพิงประเทศไทยต่อไปแล้ว อย่างที่ท่านประธานพูดเมื่อสักครู่ว่าผมเรียกว่ามาตรการนี้ได้ผลเมื่อยุค 80 เมื่อเขาต้องซื้อมาม่าและผงชูรสจากประเทศไทยเป็นหลักหาซื้อที่อื่นไม่ได้ครับ แต่ในยุคนี้เนี่ยมันหาซื้อได้ทั่วไป และเขาก็มีเงินมากกว่าสมัยก่อน เพราะฉะนั้น การใช้มาตรการทางเศรษฐกิจแบบนี้แบบผมเรียกว่าเหวี่ยงแหและบุ่มบามซุ่มซ่ามอย่างยิ่งเนี่ยจึงไม่ได้ผลและก็ก่อให้เกิดสิ่งที่เราเรียกกันว่าเป็น backfire นะครับเหมือนเป็นการยิงปืนใส่หัวด้วยเท้าตัวเอง เพราะฉะนั้นข้อเสนอของผมในวันนี้ซึ่งเป็นเหตุให้เราต้องมาพูดกันก็คือว่า เมื่อมันเกิดความเสียหายและผลกระทบที่คาดว่าสามารถคำนวณได้เป็นตัวเงินมากขนาดนั้น ทำไมเราไม่ปรับโฟกัสของการดำเนินนโยบายเสียใหม่ ภัยคุกคามที่เรียกว่าภัยคุกคามอธิปไตยของไทยนั้นมีอยู่จริงหรือไม่ผมอยากให้มีการตรวจสอบเรื่องนี้อย่างชัดเจนนะครับเมื่อสักครู่ผมได้เรียนท่านแล้วว่าการปรับกำลังทางทหารเกิดขึ้นแล้ว การปรับพื้นที่ที่เรียกว่ามีคูเดตที่บริเวณที่มีปัญหาคือบริเวณใกล้ๆช่องบกนั้นได้เกิดขึ้นและเรียบร้อยไปแล้วและจริงๆแล้วการปรับ การปักปัน